สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิเว้าประเด็นแรกคือพี่น้องทางชัยภูมิเมื่อคืนสุดยอดอีกแล้วครับ การตอบรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ไปเล่นทุกครั้งสุดยอดดีๆ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลายต้อนรับดีครับพี่น้องสำหรับเมื่อคืนเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องเป็นจังไดพี่น้องหล้าน้อยมาในเวอร์ชั่นใหม่พี่น้องสุดยอดยอดสุด นี่คืออุ๋งอิ๋งครับ ขอให้บอกใช้คำว่าขอให้บอกทำได้ทุกอย่าง หล้าน้อยคือสุดยอดทำไม เอฟ ซี ถึงรักหล้าน้อย ก็ประเด็นนี่แหละหล้าน้อยพร้อมที่จะทำทุกอย่าง เมื่อคืนมาในลุคใหม่พี่น้องมาในชุดนักเรียนครับ นักเรียนมัธยมต้นคำเมื่อคืนใส่มาในลุคมัธยมปลายก็สิเป็นการยัดในเนาะครับเนาะนี่คือมาในยุคมัธยมต้นครับพี่น้องเป็นเป็นสิ่งที่ดีเขาเรียกว่านี่คือความสุดยอดของผู้บริหารสมองเพชร ผมบอกแค่นั้นแหละว่า ถ้าอยากดังอยากปังตามบอสโจให้ท่านครับ บ่แมนว่าให้ไปลอกเลียนเราแต่เราความหมายของผมคือ สมองเพชรคิด คิดคอนเทนต์คิดอะไรใหม่ๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮา เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาติดตามหลาน้อยสิบ่มีความเบื่อครับพี่น้อง ดูหมอลำยังไงไม่ให้เบื่อ ดูหมอลำยังไงให้ติดงอมแงม นี่ไง การบริหารงานบอสโจที่ปั้นทุกอย่างเกิดขึ้น คือคอนเทนต์ที่ดีเมื่อขึ้นมาในเวอร์ชันใหม่พี่น้องสุดยอดยอดสุด นี่คือ story ของหลาน้อย พอโจว่าจะเฮ็ด อี พี สองต่อไป นี่คือความสุดยอด นี่คือจัดหนักครับพี่น้องเมื่อคืนมาหลาน้อยก็มาในเวอร์ชันยายแหลมนี่สุดยอดอีกแล้ว นี่คือผมบอกแล้วว่า เพลงทุกเพลง ขอให้ติดปากหลาน้อยไหลจวดอย่างเดียวพี่น้องหลาน้อยม่วนฮ้องเพลงจวดจ้าจวดจ้านี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องเชื่อบ่ครับ การที่บอสโจพาทีมงาน จัดเวอร์ชันดีๆ จัดแต่งชุดนักเรียนมา story แบบนี้ ผมก็เลยมานั่งคิดเบิงย้อนการย้อนก็คือย้อนการแต่งกาย แต่สิ่งที่ผมจะย้อนกลับไปอีก step หนึ่งคือย้อนหลายกว่าหมู่คือ เพลงเก่าๆ ที่มีเสียงดนตรีเวอร์ชั่นจวดจ้าด ผมเชื่อเลยว่าถ้าอุ๋งอิ๋งยังยืนอยู่บนเวที เพลงเก่าๆผมเตรียมเลย ต้องพร้อมที่จะกลับมาปังเหมือนเดิม เพราะหลาน้อยสิค้นหาเพลงประมาณเนี่ยกลับมาร้อง นี่คือสุดยอดของสุดยอดถ้ามาฝึกมาซ้อมแล้วเขาร้องเสียงตอนไหน พร้อมที่สิม่วนทุกเพลงหลาน้อยเป็นคนที่ที่สุดยอดในการค้นหาเพลงม่วนๆจวดๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า เพลงเก่าๆ เชื่อว่าพร้อมที่จะกลับมาปังเหมือนเดิมนะ ถ้าหลาน้อยจับขึ้นมาฮ้อง ผมสังเกตแล้วว่า นี่แหละครับคือหลาน้อย เป็นบุคคลที่สุดยอดของสุดยอด การที่หลาน้อยนำเพลงเก่าๆมาฮ้องแล้วดังแล้วปัง สุดยอดบ่ครับพี่น้อง แปลกใจบ่เป็นหยังหลาน้อยคือมักนำเพลงเก่าๆมาฮ้องฮ้องแล้วก็ดังพร้อมเนี่ยนี่คือบุคคลที่ไม่ธรรมดาของจริงครับพี่น้อง ประเด็นต่อมา บุคคลคนเดียวในประเทศไทยที่ผมเคยเห็นแม้แต่กระทั่งนั่งกินข้าวคนกระทาย คือไผหัวครับพี่น้องคือหลาน้อยอีกแล้ว หลาน้อยนั่งกินข้าวคนกระทาย ย่างคนกระทาย เขาเรียกว่าดังหรือยังของจริงพี่น้อง ดังบ่ดังคิดเอา แม่นบ่ครับพี่น้องการที่ผมนั่งเบิงไลฟ์สดก็ดีกลุ่มปิดก็ดีแม้กระทั่งเบิงทั่วไปก็ดี ในขณะที่หลาน้อยฮ้องตอนใดหรือหลาน้อยกำลังสิออกมาหน้าเวทีปรึบ สุดยอดบ่ นี่ไง ถ้าไม่ดังจริงคนไม่ลุกมาดูนะ คือยังเรื่องเหตุการณ์ทุกอย่างในประเทศไทยคนไทยนิสัยประมาณนี้อยู่แล้ว ถ้ามีหยังบ่ดังอีหลีคนเฮาสิบ่ไปเบิ่งเด้คนไทยสิบ่แห่กันไปเบิ่งบ่นั่งรถนั่งเรือถ้ามีเหตุการณ์หยังคือได้ยินกันเนี่ยก็สิไปแห่กันไป นี่คือกันผมสังเกตเบิ่งเลย หลาน้อยดังบ่ดังให้คิดเอา การที่หลาน้อยกำลังสิออกคนนี่จากนางสาดนางเสือเฮาพี่น้องพรึบอยู่หน้าเวทีเต็ม บ่แม่นแต่ยูทูบเบอร์เด้อครับยูทูบเบอร์ไปบ่ไป ถ้าไม่ดังเขาก็ไม่ไปใช่ไหมครับ นี่เพราะดังใช่ไหม เขาถึงเดินไปถ่าย ลองคิดเบิงแล้ว เอฟ ซี พี่น้องเฮาหลายๆท่านเห็นบ่ครับพี่น้อง เดินพุบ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 ไป นี่ไงเขาเรียกว่าไปดูคนดัง เข้าใจยังครับพี่น้อง หลายๆท่านยังงงว่า ดังจริงไหมเอ้าบ่ดังจริงเขาสิลุกไปหยังแม้กระทั่งผมนี่ มีคนดังมาเด้อผมก็ยังอยากอยากไปเบิงนี่ไงพอหลาน้อยออกมาปุ๊บจากที่นั่งเบิงอยู่ซื่อบ่ชัดบ่แจ้ง ลุกไปเบิงเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าความดังความสุดยอด นี่แหละครับพี่น้องคือหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แล้วประเด็นต่อมาสิ่งผมบอกคือคาถาอุ๋งอิ๋งทำงานอีกแล้ว พี่น้อง หลาน้อยไปเล่นบ้านเสี่ยนนท์ครับพี่น้อง เขาโอนมาไล่มาขายทีขายทางได้โอนมาให้มาอีก มือหนึ่งป๊าดนี่แหละคาถาอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดาของจริง แล้วแม้กระทั่งมาฮอด ผู้สิเดินทางเฮ็ดพาสปอร์ตเดินทางไปเฮ็ดงานต่างประเทศ ก็โอนมาอีก สามพัน ป๊าดนี่ของจริงเลยนะครับพี่น้องบ่เชื่อก็อย่ารับอย่าลบหลู่บ่เชื่อก็นิ่งไว้ แต่หลายๆท่านทำแล้วสำเร็จจริง บางสิ่งบางอย่างผมก็บ่อยากสิเว้าว่าส่วนเชื่อแต่บางสิ่งบางอย่างพวกเราก็เห็น แล้วผมก็บ่ได้ว่ามโนให้พวกท่านเชื่อแต่ผมพูดจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วแม่นบ่ครับพี่น้อง เหตุการณ์ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงแล้ว ผมจังเอามาเว้า บ่แม่นว่ามโนว่ายกย่ออวยกันบ่มีครับบ่มีคำว่าอวยทุกอย่างที่หนุ่มอุบลคนเอ็ดถ้าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นผมบ่เว้า แล้วสิ่งที่ผมบอกทุกอย่างคือเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้ว พิสูจน์ทราบได้จริง มีหลักฐานปรากฏแม่นบ่ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งทุกทุกอย่างที่ผมบอกขึ้นมา คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว แล้วพิสูจน์ทราบได้พร้อมบ่แม่นว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดหลายมีคอมเมนต์อยู่หนึ่ง สอง สอง สามคอมเมนต์อยู่เพิ่นว่าอวยอวยอีกแล้วเพิ่นว่า ผมบ่ได้อวย เพราะว่าผมบอกเลยผมก็พูดเลยเสมอว่า ถ้าผมพูดอะไรเกินจริง เอฟ ซี เขาจะคอมเมนต์มาอยู่แล้ว แม้กระทั่งผมบางสิ่งบางอย่างจังหวะที่คลิปก่อนๆผมบอกผิด เอฟ ซี เขาก็บอกผมก็ตอบนะ ผมเป็นคนเปิดกว้างกับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเลยพูดได้เลยผมเป็นคนตรงเนาะอันไหนบ่ถูกผมก็แก้ไขครับผมคือจังเขาบอกว่าผมบอกบ่ถูกผมก็กลับไปเบิ่งพอเบิ่งแล้วอ้าวผิดผมก็มาพิมพ์เลยว่า ผมบอกผิดเด้อผมขอโทษแม้กระทั่งผมมาอัดคลิปอีกคลิปนึงผมก็บอกว่าขอโทษด้วยที่ผมบอกบ่ถูกสินะ อันไหนไม่ถูกเราก็ต้องออกมาขอโทษ หัวใจลูกผู้ชายผมลูกผู้ชายเด้อ คืออันไหนที่ไม่ถูกผมก็ต้องออกมาขอโทษเลย ผมบ่แม่นว่ากักกักรวยหน้ารวยหลังไปบ่แม่นนี่มันคือไม่ใช่สไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแล้วบ่แม่นนิสัยหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด คันบ่ถูกปุ๊บผมยางมาบอกเลยเด้อออกมาพูดพูดออกคลิปเลยแหละ สิ่งไหนถูกไม่ถูกผมออกมาขอโทษเลยบ่แม่นอันไหนบ่ถูกไปรวยหน้ารวยหลังบ่แม่นคนเฮาต้องรับฟัง เพราะ เอฟ ซี เป็นคนดูเรา เราดู เอฟ ซี ที่เขาเว้ามาคอมเมนต์มาเฮาต้องกลับไปฟังว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดนั่นถูกบ่ถ้าบ่ถูกเขาก็รีบไปแก้ไขหรือขอโทษให้มันถูกต้องบ่แม่นรวยหน้ารวยหลังแก้ไปแก้มายุ่งพันไปหมดพี่น้องหลายขั้นผมเบิ่งแล้ว ถ้าเรากล้าพูดความจริง กล้ามาขอโทษบ่ว่าแต่ไผก็ซ่าง เอฟ ซี ก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเข้าใจเฮาอยู่แล้วแม่นบ่ครับพี่น้องนี่แหละผมถึงบอกว่า สิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดบอกบ่เคยอวยเกินจริง พูดจากหลักฐานปรากฏเชิงประจักษ์ทุกอย่างพูดด้วยความจริงจริงใจมันหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี เขามาติดตามเขาฉลาดทุกคน เขาเบิ่งออกว่าไผเว้าเวอร์เว้าวังว่าไผโม่เว้าเว้าเพื่อเอายอดวิวสิเขาเบิ่งออกแม่นบ่ครับพี่น้อง ผมเว้าถูกบ่หลายๆท่านเข้ามารู้เลย ว่าคนไหนก็พูดเพื่อเอายอดอะไรเนี่ยผมนี่เว้าตรงๆเลย อันไหนถืกก็ถืกอันไหนบ่ถืกผมก็เว้าตามสไตล์ผม อันไหนถูกคือเราก็พูดจากใจ เอฟ ซี กับเราอยู่ด้วยกันไปนานๆ เรารักกัน รักกันกับ เอฟ ซี นำข้อมูลไปดีประเด็นดีๆ สิ่งดีๆมานำเสนอ แล้วผลที่ได้ดีคือเรากับหลาหน่อยก็ได้รับผลตอบรับสิ่งที่ดีถูกต้องแม่นบ่ครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับพี่น้องขอขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอให้ทุกท่านมีแต่เงินมีทองร่ำรวยทุกคนสุขภาพแข็งแรง สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับ